หน่อยครับ
สวัสดีครับสไนเปอร์อาโดยุทธยาครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พี เค ครับ
มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมเรามั่ง
เพชรเดือดคมครับพันเอกพันโทครับ
ก็เพื่อพี่ๆน้องในค่ายเยอะเนาะตอนนี้ไปอายุเท่าไหร่ละ
ครับผม สิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสอง
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
สี่สิบแปด
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับมนต์พระกาฬ ไม่เคยต่อยกันเนาะ
ไม่
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ดูครับ
เขามวยสไตล์
แข้งดีครับ
วันนี้มาเจอเขานะ วางเกมวางแผนให้ดี
เดินเลยครับ
แต่ตามสไตล์เรา มีอะไรเด็กแก้ไขวุ้นขึ้นเวทีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ครับผม เอ่อ เอ เค เอส ครับ
อ้อมน้อยอ่า
ออมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรโชกุนครับ
เปมั่ง
ชนะน็อกยกสาม
ชนะลงมาด้วย เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยปอนด์ครับ
ร้อยปอนด์วันนี้ต่อยที่เวท
เอ่อสี่สี่จุดห้า
เมื่อเช้ามาเหยียบตาชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
พอดีเป๊ะครับ
ผ่านเรียบร้อยแล้ว ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะเอาใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโล
ประมาณสามโลเกือบสี่
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สี่ห้าสิบห้าสิบสาม
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
เด็กชัยภูมิ เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชัยภูมิเป็นกำลังใจให้ผมแน่ด้วยครับเมื่อนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ อาวันนี้ขอให้โชคดีนะ ขอบคุณมากครับ